สวัสดี สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ขณะนี้เวลา แปดนาฬิกาสี่สิบสอง นาทีครับ เรามาดูการวิเคราะห์สถานการณ์กราฟทองคำและคู่สกุลเงินกับโค้ชแจ็คกี้สำหรับเช้านี้กัน ทองคำเมื่อวานนี้ครับ นะฮะ ทองคำหลังจากที่ มีการยกตัวขึ้นไป test นะฮะ ที่ราคา ประมาณแนว สี่สอง สี่สี่ นะ สี่สองสี่สี่ นะครับ ยกตัวขึ้นไปต่อเนื่องจากเมื่อวันก่อนนะครับ ที่มีการยกตัวขึ้นไปแล้วก็ไป test ที่ สี่สองสี่สี่ วิ่งขึ้นไปประมาณ เกือบ หกพัน จุดครับ ในช่วงตลาดค่ำครับของสหรัฐอเมริกานะฮะ ก็ได้มี ในช่วงการประกาศตัวเลขไม่มีการประกาศตัวเลขใดๆนะครับ แต่ว่าในช่วงภาคกลางคืนครับของคืนวันพุธอย่างที่บอกครับ ก็มีการรายงานเกี่ยวกับเรื่องของการประมูลพันธบัตร สามสิบ ปี แล้วก็มีเฟด balance sheet ตอนตีสี่นะครับ ในค่ำคืนของวันพุธโดยส่วนใหญ่แล้วก็จะมีความเกี่ยวเนื่องกับทางธนาคารกลางสหรัฐอเมริกานะครับ ส่งผลทำให้นะครับเมื่อคืนนี้มีการลดตัวอย่างต่อเนื่องรวมถึงเรื่องการประกาศเกี่ยวกับการ shutdown ของทางยุติการ shutdown ของทาง รัฐบาลสหรัฐอเมริกานะครับ ส่งผลทำให้ นะครับทองคำมีการ ลดตัวลงมานะครับ ถือว่าเป็นการลดตัวลงมาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ กว่า เก้าพันสี่ร้อย จุดกันเลยทีเดียว มา test ที่ราคา ราคาที่เป็นแนวยกตัวขึ้นไปนะครับ ประมาณ สี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบ นะ สี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วก็ นะครับ ตอนนี้ก็ยังอยู่ในกรอบตัวนี้นะครับ สี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบ นะฮะ ในแนว เอ่อ time frame สี่ ชั่วโมงครับ นะครับ ราคาที่เป็นแนวรับสำคัญเช่นเดียวกันที่ได้บอกไว้นะครับว่าถ้าเขายืนเหนือ สี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบสอง สี่พันหนึ่งร้อยหกสิบหก มีโอกาสที่จะยกตัวขึ้นไปถึง สี่พันสองร้อยหกสิบห้า นะครับ เมื่อวานก็ได้ break out ยืนเหนือไปเรียบร้อยนะครับ สี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบ ขึ้นไปแล้วก็มีการย่อตัวลงมานะครับ แนวรับสำคัญครับ ในวันนี้ยังอยู่ที่โซนนะครับ สี่หนึ่งหกหก สี่หนึ่งห้าสอง นะ นะครับ ก็เป็นโซนแนวรับที่รับไว้ตั้งแต่เมื่อวานเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ถ้าเขาจะสามารถที่จะยกตัวขึ้นไปต่อเนื่องได้ก็ต้อง ยืนเหนือ สี่พันสองร้อยหกสิบห้า ขึ้นไปก่อนนะครับ เมื่อวานไปเทสที่ สี่พันสองร้อย เกือบ ห้าสิบ นะ เกือบ ห้าสิบ นะฮะ ก็ลดตัวลงมาก่อนนะฮะ อันนี้ก็ยังอยู่ในกรอบนะครับ แต่แนวโน้มของ Time Frame สี่ ชั่วโมงครับ โลของเขาเริ่มยกตัวขึ้นไปแล้วนะ โลของเขาเริ่มยกตัวขึ้นไปนะครับ แนวโน้มทิศทางฝั่งขาบายครับ ยังได้เปรียบนะ นะครับ ถ้าหลุดโล สี่ หนึ่งห้าศูนย์ ลงมานะครับ ก็ระมัดระวังเรื่องออเดอร์ฝั่งขา buy ด้วยนะครับ อาจจะต้องมา test ที่ประมาณแนว สี่พันหนึ่งร้อย นะครับ แล้วก็ สี่พันสี่ร้อย อีกแนวหนึ่งนะครับ ที่ทางฝั่งขา buy ยังได้เปรียบนะ ที่ทางฝั่งขา buy ยังได้เปรียบ แต่แต่ต้องบอกว่านะครับ pattern ของ Time Frame สี่ ชั่วโมงนะครับ ยังมีการยกตัวได้อย่างต่อเนื่อง แต่อิทธิพลที่มีการกดดันราคาลงมานะครับ เนื่องด้วยจากการประกาศยุติ shutdown ส่วนหนึ่งครับ แล้วก็นะครับ การประกาศ หรือการแถลงการต่างๆของคณะกรรมการ ธนาคารกลางของสหรัฐอเมริกาก็มีผลกระทบนะครับอ่ะแนวรับแนวต้านสำคัญครับสำหรับวันนี้นะ แนวรับสำคัญครับ แนวรับสำคัญยังให้อยู่ในโซน สี่หนึ่งห้าศูนย์ นะครับ สี่หนึ่งห้าศูนย์ ที่ลงมา test เมื่อวานครับ ถ้าหลุด สี่หนึ่งห้าศูนย์ มีโอกาสมาที่ สี่หนึ่ง สี่หนึ่งศูนย์ศูนย์ หรือ สี่พันหนึ่งร้อย นะครับ สี่พันหนึ่งร้อย นะครับ แล้วก็อีกโซนหนึ่งเลยของสัปดาห์นี้ก็คือ สี่ศูนย์หกแปด สี่ศูนย์ห้าศูนย์ นะ สี่ศูนย์ห้าศูนย์ ส่วนแนวต้านครับ แนวต้านนะครับ ก็ต้องดูที่ high เดิมครับ สี่สองห้าศูนย์ นะครับ สี่สองห้าศูนย์ ถ้ายืนเหนือ สี่สองห้าศูนย์ ขึ้นไปได้ก็ไป สี่สองหกห้า สี่สองเก้าหนึ่ง นะครับ แล้วก็โซนนี้ยังเป็นแนว resistance ด้วยนะครับ ซึ่งเป็น resistance เอ่อ สาม นะครับ ที่ราคา สี่พันสองร้อยแปดสิบหก ครับ ถ้าทะลุขึ้นไปได้ก็ สี่พันสามร้อยเจ็ดสิบ นะครับ แนวไฮเดิมนะนี่ก็คือทางเทคนิคครับ ส่วนข่าวสารที่มีผลกระทบกับราคาทองคำครับ เมื่อวานเรื่องของการประกาศ Core ซี พี ไอ นะครับ ตามที่มีการประกาศตัวเลข แต่ก็ไม่มีการประกาศเช่นเดิมนะครับ เรื่องของการแถลงการต้องเฝ้าติดตามสถานการณ์ด้วยนะครับ และ ในส่วนของ ดอลลาร์สหรัฐของวันนี้นะครับ เป็นวันศุกร์ท้ายสัปดาห์แล้วนะครับ ก็ไม่มีการประกาศใดๆ แต่สิ่งที่สำคัญคือข่าวแทรกแซงของทางคณะกรรมการธนาคารกลางสหรัฐอเมริกา แล้วก็ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะฮะที่จะมีผลกระทบอย่างแน่นอนครับ นะครับ ก็เฝ้าติดตามนะครับเป็นระยะนะครับ วันนี้เป็นวันศุกร์ท้ายสัปดาห์นะ โอเค เรามาดูข่าวสารของ ทองคำเรียบร้อย เราไปดูคู่สกุลเงินครับ เช้านี้ครับในสกุลเงินฝั่งของเอเชียครับ ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์มีการยกตัวแข็งค่าขึ้นมาครับ ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะสองฝั่งนี้แต่ ออสเตรเลียแข็งค่าในช่วงเช้าครับ แต่ในช่วงค่ำมีการลดตัวลงไปนะครับ เนื่องด้วยดอลลาร์สหรัฐมีการแข็งค่าขึ้นมากดดันทำให้สกุลเงินในฝั่งเอเชียมีการอ่อนค่าครับ แต่เช้านี้มีการยกตัวขึ้นมาครับ นะฮะ ส่วนของ เจ พี วาย ครับนะ เจ พี วาย ก็ยังพักตัวอยู่นะ เจ พี วาย พักตัวในเช้านี้ครับ สกุลเงินในฝั่งของยุโรปครับ อี ยู อาร์ พักตัวอยู่ จี บี พี เช้านี้อ่อนค่าครับ จี บี พี ลดตัวอ่อนค่านะครับเอ่อ อี ยู อาร์ ถึงแม้ว่าเมื่อวานมีการแข็งค่ามาบ้างเล็กน้อย แต่ก็ยัง ยังยังคงเป็น sideway up นะ อี ยู อาร์ นะครับยังยกตัวขึ้นแข็งค่าต่อเนื่องแต่เช้านี้ จี บี พี อ่อนค่าครับฟรังก์สวิสอ่อนค่าครับเมื่อวานแข็งค่านะ ฟรังก์สวิสช่วงตลาดค่ำนะครับมีการแข็งค่า ส่วนสกุลเงินในฝั่งของ อเมริกาครับดอลลาร์สหรัฐเช้านี้อ่อนค่าครับ ตอนนี้นะณตอนนี้อ่อนค่าครับทำให้มีการยกตัวของทองคำขึ้นไปแคนาดามีการพักตัวครับนี่ก็คือในส่วนของการวิเคราะห์ของคู่สกุลเงินครับสกุลเงินที่มีข่าวสารกระทบนะครับในช่วงวันนี้ช่วงบ่ายครับ มี ทางกลุ่มของยุโรปครับมีการประกาศ จี ดี พี ไตรมาสสามนะครับของทางยูโรโซนนะฮะก็ ช่วงค่ำติดตามเรื่องของ จี ดี พี ของปอนด์เช่นเดียวกันนะครับก็ วันนี้น่าจะเป็นข่าวสารของทางยุโรปนะครับที่จะมีผลกระทบกับความผันผวนนะฮะของทางสกุลเงิน โดยตรงนะฮะ ก็ วันนี้นะครับเป็นวันศุกร์ท้ายสัปดาห์ขอให้ทุกท่านนะครับระมัดระวังเรื่องของการเทรดนะครับถ้าปิดจ็อบในสัปดาห์นี้ได้ก็เสาร์อาทิตย์จะได้ไม่ต้องเป็นกังวลนะจะต้องไม่เป็นกังวลเรื่องของกราฟนะครับก็ ขอให้ทุกท่านพอร์ตฟ้านะครับคลิปนี้เป็นประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับต้องลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ